ไม่เชื่อว่า เอฟ ซี เราจะมีคนหน้าตาดีอย่างนี้ด้วยนะครับ อันนี้ได้ข่าวว่าเป็นดารานะครับเนี่ยครับน้องน้องต้อมนะครับ
อันนี้เป็นนายแบบครับ สุดยอด
วันนี้ ได้รับเกียรติจากอาจารย์คินครับไม่เอากันนะครับ วันนี้
สวัสดีครับผม
ครับอาจารย์คินก็มาแนะนำสูตรวันนี้จะมีเมนูครับอาจารย์
เอ่อจิ้นจิ้นงัวย่างใส่พริกลาบ
นะครับ
ครับผม
สูตรก็ง่ายๆนะครับเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นซีอิ๊วขาว
นะครับ
แล้วก็พริกลาบนะครับ นี่มีพริกลาบพริกลาบบ้านเฮาเนี่ยครับผม
ครับ
ขั้น
สูตร สูตรนี้ก็มักเลยนะอาจารย์เนาะ
ครับผมเอา ซีอิ๊วขาวเนี่ย ราดไปเลยนะครับ เหลือไว้หน่อย แล้วก็ใส่พริกลาบ ใส่ถุง ใส่เกลือถุงก่อนเนาะ แล้วก็ ใส่หมดเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวหน่อย
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการมักนะครับ
ครับผมแล้วก็ก็เขาก็นวด เขาเป็นกับเขานวดจีนเนี่ยนะครับผม
ครับ
คือเอ่อซีอิ๊วขาวกับพริกลาบเนี่ยคือมันซึมไปในกับเนื้อนะครับผม
ครับ นั่นเดี๋ยวเขาก็มักให้เข้ากันเดี๋ยวเขาจะเสียบไม้นะครับ แล้วก็
เห็นไหมนะครับผม
อันนี้ดังไฟละนะครับเดี๋ยวเขาก็จะ เอาย่างนะครับเนาะ โอ้ในช่างกิติก็มาแล้วครับวันนี้ <laughs> ได้ป้ากันมึนนะออกพรรษากำลังป้ากันตัวแรกครับวันนี้กินสูตรอาจารย์คินนะครับ
ครับผม
กินงัวมักพริกลาบนะครับ
งัวนะครับ
ทานก่อนนะครับเนาะระวังรอจีนมัน
ทานนะครับ
มักเข้าตีนะครับ
ใส่ทานกึ่งกระสอบ เอ๋ใส่เลยนี่ใส่เลยนะครับ
ซุปก็หื้มหู้ไปเนาะ
โอ้ มาซุปกับพยาธิละ ใส่ถุงบ่
ว่ากะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ปักเสียบจีนกันอาจารย์ เรา อันนี้สันติก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวจะเหล่าลักนะครับที่แปลงก้าง ย่างจีนเนาะ นะครับ
เนี่ย
ครับ บรรยากาศยามแรงนะครับหนีโควิดเข้าป่าเขาเนี่ย เดี๋ยวไอตีกำลังแปลงก้างย่างจีนนะครับ ช่างก็ได้กระบอกเลยเมาอย่างสักอย่างแล้วครับเนี่ย
นี่ ไม่เข้าหลาม
นี่เหรอนี่เหรอ นี่เหรอนี่เหรอ อันนี้เป็นเอ่อ น้ำมะพร้าว
ยอดครับน้ำ
น้ำมะพร้าว
น้ำเยี่ยมเป้า
กินแล้วต้องส่องเลยกูจะกินหน่อยเนี่ย
อยู่ในนี่อ่ะ
หวังจะกิมตกใส่เลย
จะกินว่าจะกระเลอเกียงอยู่แล้ว
เออจะกินอยู่ภายในเนาะ
อีกาทีมงาน เฮียดาแล้วยังมาอยู่
ตอนต่อไปนะครับก็เสียบจีนเนาะ
เสร็จจริงครับผม
ไอ้ตีกับเราไม่ เสียบมาแล้วนะครับ ต้องสองอันเนี่ยก็ไอ้ตีนี่
ไอสอง
เสียบสองอันอะมันจะได้ปีนง่าย
นี่ครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเสียบอันเนาะยัน
อันนี้อัน
เสียบมันให้มันปีนง่ายนะครับ นี่ไอ้ตีก็เป็นแผนกเราไม่เสียบนะครับ ไฟกับฐานแดงดีได้ตีนะครับ อาจารย์จะ
อันนี้มันใหญ่ไป
ตัดเป็นสองชิ้นนะครับเนาะเสียบเป็นสองอันนะครับ
อ่า
ห้ามเหยื่อไข่ตกครับ
อันนี้อันนี้ย่างได้ละ
เอาไปเร่งด่วนสักชิ้นหน่อยนะอันนั้นน่าเร่งด่วนนะ
โอ้ได้ป่ะ มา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 
น่าน่าไปเร่งด่วนนั่นนั่น
นี่เป็นอันน้อยนะเร่งด่วนนะครับ
อันนี้บอปักปักอีบอ
วางนั่งใกล้ๆเลยกำมาได้นะ
เออนะนะกำกำ
กำมากำเยอะเนาะ
เออกำเยอะเอาเลยเร่งด่วน
เร่งด่วนนะ
โธ่
โอ้ตั้งกล้องเรียบร้อย
เอา
ที่จะไหนมาเนี่ยกัน
นี่ก็ เอฟ ซี จาก
มันดังไฟนี่กันเบี้ยมไหน
อันนี้
ป่าขี้เล็กครับ
จ๊ะ โอ้
เจ๊ก็
โห
วันนี้วันนี้วันนี้
ตัวใครตัวมันเนอะ
โอ้ยนี่อย่างออกกล้องนี่
วันนี้วันนี้แหละวันนี้แหละ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมบอกบอกจี้อะจี้อะจี้ยัง
อาจารย์เคนะครับ
ฮะ
นี่น้องเอ็มนะครับ
นี่เนี่ย
สวัสดีครับ
นี่นี่นี่
นี่อาจารย์เคนะครับ
ผมชื่อเคครับผม
ครับ
แล้วนี่เราลุงเขาเท่านะใครนะ
สวัสดีครับ ผมชื่อลุงทำครับผม
ลุงทำเจ้าเก่าครับ
เจ้าเก่าอ่ะ
เจ้าเก่าครับ
นี่เปลี่ยนบรรยากาศหนีโควิดมาในป่านะครับกินจิ้นย่างกันนะครับ
เป็น
แก้วก็อยู่ในกระสอบเนอะ
ไหน
นะครับแก้วในกระสอบ
โควิดตั้งครับหัว
อันนี้แคมป์ว่ะแคมป์หนีโควิด ผมผมเป็นคนปลูกเองครับผมว่างๆผมก็ขึ้นมามาปลูกครับผม
ใช่
เอ้ยหัวหน้าผูกคนเดียวอะ
เออ
เออผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ผมต้องปิดแกก่อน ได้กา
ไฟสิ
อันนี้งัวล้วนๆไม่มีควายผสม
นี่ไง
อันนี้ก็ เอฟ ซี จากกทมนะครับ
นี่
พี่พจน์บางนา
พี่พจน์บางนา
หนีโควิดเข้าป่า
มีเดียมแรนะครับ
โจนเมื่อกี้สีแยกโป่งกี้นะ
บอกถ้าเขาแลกันเอาเนาะ แลกันเอาได้กินสักเดียวเนาะ
นั่นฟันเองอะนะจ๊ะ
อืม
มาเอง
โอ้หน้าหม้อขนาดครับนี่ครับ
เจ้าเอามา
น้ำบอกไหมครับ
น้ำน้ำมะเป้า
น้ำเปล่าครับ
น้ำเป้าในบอกไม่ใช่อะแฮมสี่เดือนไอ้พวกเกษียณแล้วน้องเอ้ย
เออปดกันเสียงกันว่ามันไม่นะ ผีมันนี่กับมือปรับแต่นี่นะ
ลองเอาตีนมอๆมาสักตีนเรามันหนุ่มก่อน
ชุดแรกนะครับอ่า จีนงัวมัดพริกลาบนะครับ
โอ้เอาเอาใหญ่ไปเอาสักหน่อย
เยี่ยมแรเดี๋ยว
นี่นี่เอา
น้องเอ็มนะครับจะจิ้มให้ดูนะครับ
โอ้ยเหนียว
โอ้
อ๋อแบ่งกัน
โอ้ยเดียวไป
ถ้าเหนียวที่จะมาเอาหรอ
อ่ะลอง
โอ้มีเนียมแล
เอาน้องเอ็ม
อืม
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ผ่านไหมครับ
โอ้โหไม่เฮ้ยมองไม่มองอ่ะเฮ้ย มอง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 เอา สักคำละ
ผ่านนะครับวันนี้ก็ ทีมงาน คุณภาพนะครับ ไม่เชื่อว่า เอฟ ซี เราจะมีคนหน้าตาดีอย่างนี้ด้วยนะครับ
โอ้โห
อันนี้ได้ข่าวว่าเป็นดารานะครับเนี่ยครับน้องน้องต้อม
นายแบบ
ครับอาวุธอาวุธ
นี่พี่นี่เขาพระเอกมิวสิกนะครับ
โอ้โหครับครับ
จริงจริงเขาเป็นพระเอกมิวสิก
เพลงเพลงไอ้น้องนี่เพลงอย่างน้อง
คลิปนี้ออกไปสาวๆของกรีดการ์ดเยอะนะครับ
พระเอกมิวสิกอาวุธ
มันก็มีอาวุธคนละ
เห็นไหม
แจกแจกแจก
กินหอมกินหอม
ระวังจิ้งเหลนอยู่ข้างในนะครับ แจกอาวุธแจกอาวุธ
ตอกตอกหน่อยครับ
ครับนี่ไม่ต้องครับ
อันนี้อะไรพี่ อันนี้อะไร หมูเนื้อ
เนื้อครับ
ภาพบรรยากาศหนีโควิดเข้าป่านะครับช่วงนี้ อยู่ทางใดก็อันตรายครับเข้าป่าดีกว่านะครับ
มาในร้านไม่มีใคร
ผมว่าเอาผมว่าเอา
โอ้หาโทรหาอาจารย์บอสมีหนองน้ำหลังเนี่ย
อันนี้มันอันนี้มันเป็นปวกอย่างนี้ครับ
โปกไผ่
ตกไผ่
มันยังเป็นฟองบุดบุดนี่น้ำชาบ่
น้ำไผ่น่าจะบูด
อ๋อน้ำไผ่บูดเนี่ยเดี๋ยวฮื้อเปิดครับ
เดี๋ยวไปบูดพี่น้องเดินไปบูดกัน
มันเป็นน้ำชาบนดอยเนี่ย
เดินเดินสายณเดชน์เหมือนกันแต่นี่นาเด้าครับ
เรา
แล้วคุณอะแล้วคุณอะแล้วคุณ
ไม่ผ่า
แล้วเดานี่ผมว่าต้องไปคาราโอเกะหรือว่าที่เป็น
อันนี้ก็ทีมงานคุณภาพนะครับ
ตัดวางระเบิดหอไปบอก
ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
ขอให้อ่าถ้าได้เดี๋ยวนะบังถ้าได้หนึ่งหมื่น ไลค์ ผมจะ
ไปบวช
ผมจะผมจะกระโดดเข้ากองไฟพี่บอกเลย
ผมไปบวชอาจารย์คิมไปบวชเองครับ
ใช่
เข้าเข้าไม่ได้
คือผมจะกระโดดน้ำโชว์
โอเค
ถ้าได้หนึ่งหมื่นไลค์ผมจะกระโดดน้ำโชว์
ไม่เห็นพี่ชี้เห็นพี่เขาชี้
สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมี เอฟ ซี ที่หน้าตาดีสุดในช่องผมนะครับ มาเป็น commentator นะครับ นี่ก็เป็นน้องต้อมนะครับ
ไม่ อันนี้มันยังหรอก
น้องต้อมนี่บ้านอยู่จังหวัดอะไรครับ
นครสวรรค์ครับ
นครสวรรค์นะครับ อ่าเดี๋ยวเอาหนึ่งชิ้นนะครับ ให้น้องต้อมชิม
ชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่นี่หาเลยนะ ชิ้นใหญ่นี่
ขับคอ ขับคอนี่ห้องกู้ภัยนะ
มากำลังเดียวกับก้อนดิ
ใช่คำว่าคืนพุ่งนะครับพี่นะเออกินไว้หมดนะ
อันนี้ก็เป็นเชฟนายช่างนะครับเอ่อกำลังจะ ได้เอาเอาสักทินให้น้องต้อมก่อนสุกบนอ่ะ
เดี๋ยวต้องเอาตีน้ำเพเพราะอันนี้เปิดจะเสียบแล้วไป
นี่เสียบจีไหมมันตินใหญ่แล้วมัน
เดี๋ยวให้น้องต้อมเอาสักชิ้นนะครับ
ถ้าตัวจะเฟกตัวเฟกตัวเฟก
อ่า
มันนั่นมันกำลังจะเฮิมอยู่
เป็นไงบ้างครับ
ผ่านนะครับ
นู่นกล้องนู่น
สุดยอด
ครับวันนี้ก็ขอบคุณน้องต้อมก็ทีมงานนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่มา เยี่ยมชมกันวันนี้นะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
กดกดกดตับตะไคร้ให้พี่ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ อันนี้สถาบันเดียวกันเหรอครับ อ้าวเจอรุ่นพี่สถาบันเดียวกันนะครับ คืนนี้น่าจะเที่ยงคืนนะครับวันนี้
ตีสามเลยวันเนี้ยวันนี้จะไม่นอนหลับวันนี้จะนั่งทดสอบอยู่นั่นแหละ
เรียกเรียกอ๋อกินไม่
ทีแรกนะผมเจอ
กล้าเว้ย
เนี่ยนะผมเจอเนี่ยมันนั่งอยู่ในที่ข้างผมเนาะมาถึงผมเป็นโปเลย
อันอันนี้แต้มาก่อน ไม่จริง
แต่กอะ
หน้าตาที่คนอยากเป็นเรา ไม่น่า ทำคลิปนี้ผมว่าเขา
ว่านะเจอที่มาเนี่ยมันร้อนคอ
โอ้โห
วันนั้นน่ะเพราะเดี๋ยวผมเอามือไปจับโชว์ให้ดูก็ได้
โอ้โห เอาจับโชว์ด้วย
ผมเอามือจับสองข้างไม่เป็นไรเลย
เพราะมันได้เสียบปลั๊กอ่ะ เพราะมันได้เสียบปลั๊ก